สวัสดีครับผมเอกคนหลงกล้องนะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเทคนิคการทำ portfolio ให้ติดมหาวิทยาลัยนะครับถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วไปชมกันเลยนะครับผมครับผมก็เทคนิคที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือความเป็นตัวเองนั่นเองนะครับผมซึ่งความเป็นตัวเองเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะฮะ portfolio ของเราอย่าไปเลียนแบบใครเราไปดูแนวทางได้แต่ว่าเราไม่เลียนแบบเขาเราต้องเป็นแนวของตัวเองเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดยิ่งตัวตนของเราชัดเจนมากเท่าไหร่กรรมการก็ยิ่งสนใจเรามากเท่านั้นครับผมสองนะครับนั่นก็คือผลงานเด่นๆนะครับผลงานอะไรที่เด่นๆเนี่ยเราจะต้องเอามาใส่นะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรก็ตามนะฮะก็เราให้เอามาใส่นะครับส่วนผลงานที่ไม่เด่นนะครับถ้าเราไม่ใส่ได้ก็จะดีนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากใส่ก็เพิ่มเข้าไปเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับเมื่อพูดถึงเกียรติบัตรแล้วนะครับเราก็ต้องใส่เกียรติบัตรที่มันเด่นๆนิดนึงนะครับเกียรติบัตรไปวงไปวัดอะไรแบบนี้นะครับผมว่ามันไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องใส่นะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะฮะก็ไม่รู้เพื่อนๆคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมสามนะครับก็คือคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองนะครับก็ให้เราเนี่ยอัดคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองแล้วก็ตัดต่อมันซะลงมันไปที่ YouTube จากนั้นก็แปลงลิงก์ YouTube ให้กลายเป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ใส่มันเข้าไปใน Portfolio ของเรานะครับถ้าใครไม่อยากจะเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับก็สามารถที่จะตั้งเป็นไม่แสดงเป็นสาธารณะก็ได้นะครับเพื่ออะไรครับก็เพื่อที่ว่าถ้ากรรมการเห็นคลิปเราแล้วจะได้รู้จักเรามากขึ้นแล้วก็จะเป็นกันเองมากยิ่งขึ้นนะปล่อยตัวสบายๆชิลๆถือเป็นการสัมภาษณ์เราไปด้วยนะฮะก็ให้ถ่ายคลิปชิลๆนะนี่อย่างเช่นผมคุยกับเพื่อนๆนี่ก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ก็ให้เลือกใช้คำที่เหมาะสมนิดนึงนะครับถ้าหากใครมีเว็บไซต์ของตัวเองก็จะดีนะครับถ้าเพื่อนๆมาสายภาพยนตร์หรือว่ามาสายการสื่อสารมวลชนหรือว่ามาสายนิเทศนะฮะก็ให้เราเนี่ยสร้างเว็บไซต์ของเราขึ้นมาแล้วก็ใส่ผลงานของเราเข้าไปซะมันจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งการทำงานของเราแล้วก็การยื่นมหาลัยด้วยนะครับอย่างที่สี่นะครับค้นหาตัวเองให้เจอแล้วก็ลงมือทำซะอะไรที่เราชอบเรารีบค้นหาตัวเองในช่วงเวลานี้แล้วก็ใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยในการสร้างผลงานขึ้นมาเรื่อยๆค่อยๆสร้างผลงานมีอะไรให้เราแข่งขันเราก็สมัครเข้าไปอย่ากลัวว่าเราทำไม่ได้ขอแค่เราได้ลงมือทำก็พอแล้วเงี้ยฮะเราคิดอย่างนี้นะครับผมแนะนำให้ค้นหาตัวเองให้เจอเร็วๆนะครับถ้าเรามาค้นหาตัวเองเจอมันภายในม หกเนี่ยมันก็อาจจะทำกิจกรรมอาจจะส่งประกวดเนี่ยก็อาจจะสายนิดๆนะฮะก็แนะนำให้เราค้นหาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยเราใช้เวลาเนี่ยในการค้นหาตัวเองไม่ใช่เพียงแต่ไปเรียนกับบ้านทำกันบ้านวนลูปไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีเวลาให้กับความชอบของเราด้วยซ้ำไปนะครับค้นหาตัวเองให้เจอในช่วงเวลานี้ครับผมและข้อที่ห้านะครับใช้สีสันในการดึงดูดนะครับ portfolio ของเราเนี่ยต้องมีสีสัน ดึงดูดนิดนึงนะฮะไม่จืดจนเกินไปนะการออกแบบดีไซน์นี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะออกแบบใครชอบหวือหวาอลังการก็ออกแบบได้นะฮะแต่ว่ากรรมการไม่ค่อยดูความหวือหวาเท่าไหร่แต่ดูความเป็นตัวตนของเรามากกว่านะฮะอันนี้คือผมคิดเองนะฮะแล้วก็ผมยื่นแล้วก็ผมผ่านนะฮะผมจึงมาบอกกับเพื่อนๆนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็น ห้า เทคนิคในการทำ portfolio ให้ติดมหาลัยครับเป็นเทคนิควิธีการที่ผมใช้แล้วก็ติดจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะถูกใจใครแล้วก็ไม่ถูกใจใครนะก็สามารถนำเทคนิคเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้ได้นะแน่นอนว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เทคนิคที่หวือหวาอลังการอะไรนะฮะแต่ก็ให้เพื่อนๆนะศึกษาหาข้อมูลดีๆในทางที่เราจะไปนะครับค้นหาตัวเองเจอยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าเอ้ยผมไม่มีโอกาสว่ะแม่งกูแม่งด้อยโอกาสแม่งกูแม่งอยู่บนดอยว่ะกูไม่มีผลงานว่ะอย่าไปคิดอย่างนี้นะเพราะว่าผมก็เป็นเด็กดอยคนหนึ่งนะฮะที่ยื่น portfolio แล้วก็ติด portfolio นะฮะติดรอบสัมภาษณ์ด้วยนะครับสัมภาษณ์ผ่านแล้วด้วยนะฮะคลิปหน้าผมจะมาแชร์ว่ากรรมการถามอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการเตรียมตัวยังไงผมเจออะไรบ้างเอาง่ายๆคือผมจะมาแชร์ว่าผมอะเจออะไรบ้างในการสัมภาษณ์นะฮะคลิปหน้าครับผม ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะเม้นได้แล้วก็ follow ผมได้ติดตามผมได้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีเพื่อนที่อยากสอบเข้านะ Dek หกหก หกเจ็ด หกแปดนะฮะสามารถดูได้หมดเลยนะเพื่อที่จะไม่เสียเวลาก็ผมขอลาไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผม